อาจ้าเช้านี้ก็พ้อกันแล้วเนาะจ้าเนาะอยู่ตลาดสองคอนเด้อจ้ามื้อนี้ตลาดสองคอน บ้านประคาชุมชนมื้อนี้ ตลาดจะอยู่ทิศทางดำเนาะจ้าเนาะสิพามาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะมื้อนี้ ว่าขายหยังแหน่ อามื้อนี้มีมีไอ้เบี้ยมักพริกเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งกับช่องพี่นาลีนามสาลีเนาะทางช่อง YouTube เฮา ไอ้ก็สิมีแมงสะดิ่งขัวแมงสะดิ่งเนาะจ้ะ ก็มีปูหิน ปูหินปูภูเขา นี่จ้ะก็สิมีหอยหอม เอ่อไอ้มะพริกพริกบ้านเฮา มื้อนี้ก็มีข่า สองสามกำมีกบแห้งปลาแห้งมื้อนี้เมนูกล้วยจ้ะเมนูกล้วย เมนูกล้วยปลาร้าแม่น้ำโขง โอนจ้าปลาร้าเฮามีแต่โตงงามๆใหญ่ๆแล้วจ้ะเด้อ ปลาโขงแท้ๆเอาหยังบ่จ้ากระปูหินจ้ะกระปูหิน กล้วยแล้วจ้ะกล้วย มาเบิ่งปลาของจ้ะนี่จ้ะปลาของนี่กระรุ่นใหญ่ๆแล้วจ้ะปลาโจกปลาเอิญ ปลาโขงแท้ๆจ้านี่จ้ะ มาเบิ่งปลาแดกจ้า โอนจ้า
เบิ่งก็เบิ่งซื่อๆ
มัน นี่งามงาม ขายตอนหนึ่งก็ขาย ขาย ฟังจักตอนขายให้หมดจ้ะ นี่จ้ะ อ้าวจ้ามะกล้วยก็มีจ้าเลือกเบิ่งโลดจ้า ข้างหลังสิบห้าจ้าเบิ่งเอา สิบห้าจ้าพี่ทั้งหน้าสิบจ้ารุ่นหน่อย เหมาเบิดบ่เอาเบิดบ่
โอ้ยบ่เหมาหมดเลย
<laughs>
อยู่ธาตุพนมผู้ใดเนี่ยนี่
บ่เอาไปหลายๆนะตี้เบี้ยสิเอ้ยสิบบาทจ้า เลือก
ว่ายรถไฟมันดักนี่
ฮะ
ไปนอนไปข้างโอ่งคือสิไปลงดินละบาด
ข้างโอ่งเจ้าก็เสียบไปข้างโอ่งโลดบ่ยากซ้ำนี่นึง
ไปยามใดก็ไปนอนข้าง
เอาจ้าเอาเลือกเบิ่งเอา เศร้าบาทจ้า แม่นจ้าสิบบาทเท่านั้นเด้อเบี้ยบักพี่คันบักหลายหนึ่ง
พริกหยังอันนี้
พริกเกลือพริกเกลือจ้า มาเอาเด้อจ้า สิบบาทเท่านั้นจ้า อ่ะจ้าแม่โอ้ <laughs> ซื้อไหนมาถือคนขอบคุณค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศตลาดมื้อนี้ยามมื้อเช้าแต่เช้าเลยจ้ะ
แบบแบบนี้บ่แบบนี้บ่
อันนี้ก็เศร้าบาทจ้ะแม่นแม่นแบบเดียวกันจ้ะ สิบบาทจ้ะสิบบาทกับปูหินจ้ะเศร้าบาทจ้ะ แม่นจ้ะ เลือกเอาจ้ะมักถุงใดเลือกเบิ่งเด้อ กล้วยจ้ะกล้วย หอยหอมกะมีเด้อ เออ จ้าเลือกเอาโลดจ้า คุณเด้อเบี้ยบักพริกเด้อถ้าผู้ใดต้องการปลูก เอาขอบคุณค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศจ้าแต่ว่าบ่ได้พาไปรอเด้อจ้าเด้อเพราะว่า ไปเพิ่นก็เริ่มมาละ ลูกค้าก็เริ่มหลั่งไหลมาละหลังจากได้เงินหมื่นดิจิตอลเนาะแต่ว่าคนก็ยังจับใจใส่ซอยหน่อย ซื้อผู้ละสี่สาห้าสิบบาทซื้อบ่หลาย
ของขายไงน่ะ
อากระบองสิบห้าบาทจ้าขี้เลื่อยจ้า
เอามันนั่นแหละมันนั่นแหละจ้ะ
เอาหมดนี้นะจ้าสี่สิบห้าบาทจ้า เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
บ่แต่นี่
โอ้จะใส่ถุงสะพายอ่ะขอบคุณค่ะ
คอยไม่มากขี้คานไปขี้ขี้คานไปขี้
เออ จ้า กระปูหินกะมีเด้อจ้าเด้อกระปูหินเด้อจ้าเด้อ แซ่บแล้วไปหนึ่งแล้วเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน <laughs> ไม่แต่
มันไม่กินเฮ้ยย้อนไรมันกินบ่ได้ย้อนไร
เออเอาเบี้ยบักพริกจ้าเบี้ยบักพริกไปปลูกสิบบาทสิบบาทจ้า
ฟัน
เอาไปอันนึงแม่นบ่จ้าจ้าเดี๋ยวเอาออกไปให้
ไม่ไม่ใช่พ่อ
ทอนห้าสิบห้า หนึ่ง สอง ห้าสิบห้าสิบห้าบาทจ้า หนึ่ง
โอบโอบขายไงโอบโอบ
อบมันละห้าสิบจ้าอบแห้งกบนาแท้ๆสิบบาทจ้าเหลือแค่นั้นละจ้ามาเอาจ้าเลือกเบิ่งเอาจ้า
จักบาทจักบาท จะไปคนเฒ่าจะมา
แม่นเลือกเอาโลดจ้าเบิดเท่านั้นละจ้า มากลาย
เอามานึง
จ้า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจ้า
เอาใส่ถุงให้หน่อยดิ
จ้า
จะไปให้คนเฒ่ากินมา
กบหน้าคักๆจ้างวดนี้บ่มีกบเลี้ยงเด้อ
กินได้ ทอดกรอบๆว่าคอยจะซื้อน้ำมันอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
คอยไปซื้อน้ำมันหมูก่อน
เอาละจ้าสิบบาทเท่านั้นจ้า นักใส่ถุงใหม่ให้
เบิดแหละเนาะ
สิบบาท อย่าปิ้วไปอย่าปิ้วไป เอาจ้าขอบคุณค่ะ
มันไปซื้อเขามันไปมันซื้อบ่มา
บรรยากาศกับประมาณนี้ละจ้าคนกะ ตอนนี้มันจะเป็นถนน ยุทธศาสตร์เขาเอิ้นเส้นยังนี่
เดี๋ยวเก่งมาขายบ่นี่
เออ แม่จ้าสิบบาทเท่านั้นจ้า
มาลูกมามา
มาเด้อ
พี่พวกนี้เนาะ
แม่นแม่นเหลือแค่นี้ล่ะ
เอาหมดน
เอาเบิดรถไปยังหนึ่งสี่อันหนึ่งสี่สิบจะกระทนัดใส่บาทนี่
มันกะโพน
มันก็
มันอยู่น้ำโพนมันโพนบ่หลาย
โอ้ยบ่ต้องโค่นกระดักกระเดือกก็ได้
มันโพนได้เลย
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงใส่ให้ เอาอย่างมาจ้าเอากล้วยจะกล้วยจ้า
ดอกกล้วยตะบ้านก็มี
อ่าจ้าใส่เอาเลือกเอาโหลดเอาเบิดโหลดพอยังวะ มันจังถนัดปลูกแน่เขาอยากใส่ร้ายแน่กับเพื่อมันอันนี้แน่
ยามเลย ลอยเว้ย เบิดก็เอาเบิด
เอาเบิดโลดข่อยยังว่าเดี๋ยวข่อยเอาถุงใหญ่มาใส่ให้
เลือกปลูกเอาเนาะ
แม่นมันจังได้ถนัดเลือกหั่นนะ เอาไป เห็นใช่ไหมกระดิ่งชุดนี้
แนมบ่เห็นได้ว่าเรียงเลาะจน
<laughs> บ่ บ้านจะต้องมาโซ่นี่เบียวเพียก
แนมมาอันเห็นแต่
เออ ห้าร้อยทอนสี่ร้อยหกสิบ เดี๋ยวเด้อมีพ่ออยู่บ่ หาใบลอยก่อน โอ้มีแต่ใบคือ เดี๋ยวไปแลกให้ก่อนเด้อ ใบเศร้ามีแต่บ่มีใบลอย ใช้ไม่ยังใช้ ดังเลย ดังเลยแยก เป็นยังละเอียดพวกเนาะใช้ผ้าคนไปทาง แม่นแม่นอยู่ท่านั้นมันบ่มีคนขายอันนี้ ทอนอ่ะ ทอนสี่ร้อยหกสิบบาท เดี๋ยวเด้อหาอันนี้ก่อน เพื่อสิได้เงินหน่อย บาทมือหลายก็หลายหลาย
เองมันแล้ว
เอาสี่ร้อย หกสิบบาทขอบคุณค่ะ
เออไอ้จิ๊บมานะ
อ่ะ